ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะมื้อนี้แอดมินพามาเบิ่งแนวทางของค่ายร่มไทรนะครับเนาะปูเขียนไว้ให้ตะโดนแล้วพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องงวดที่ผ่านมา95นะครับเนาะเข้าตรงๆบ่ได้กลับจักเม็ดพี่น้องงวดนี้มีอีกคือเก่าอย่าพลาดครับผมเนาะแอดมินลงให้เพื่อบ่ให้พ่อแม่พี่น้องลืมเด้อครับเด้อไปรับชมรับฟังนำกันครับผม มันน่ะนั่นเนาะ
เอากับเอาก้อนหมูเลย
เอาก้อนหมูแล้วเนาะ
ปาดทั่ว
ปาดโทษปาดโทษคิดฮอดปูเลยเนาะปาดโทษบ่ได้กลับยักเม็ด
ปาดท่อ
สูตรลางของแท้ได้วะ
อืม
โอ
หาความหาไก่มันของแท้อยู่รอยน้ำ
้ ฮะ
อืมเนี่ยนะครับยังไก่ปูอ่ะของแท้มันอยู่รถนี่เรา
<laughs> เออจากบ่เตีย
นี่ก็บ่
สูตรล่างครับผม
อืม
บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อเข้าเต็มๆขีดเครื่องหมายถูกให้พร้อม
อืม
อืม
คักบ่
พี่น้องเอ้ย
จังซั่นแล้ว
บาฟ้าไว้ก็บ่อยู่งานนี่ออกขนาดเลย
อืม อยู่บ่ยังบ่ทันได้เขียนหยังอยู่เนี่ย
กระดาษให้เลยกระดาษให้โจรเนี่ย
ปากกา ของเฮา นี่ไงอยู่ในนี้นี่
ได้ละ
ว่ามา กระแดงมา
กระแดงมาปู
กาแดงกาแดงปูเร็ว
ปาดโอ้ปากกาแดงให้ปูเลยเปล่าเลยปูอ่ะ
ตัวแดงเมืองเกือกด้วย
ปูอ่ะหนหวยแล้วปากกาแดงไปเลย
ตัวแดงเมืองเกือกเลย
ให้เว้ย
เป็น
เนาะ
ว้ายบ่เป็นไดก็
มันยังบ่ยังมาล่ะ
ซาจนๆอยู่เนาะปัว
นะ
ซาจนๆด้วยตัวเดียวโคโลเลยเนาะ
ถ้ากายมันแท้
เลขหน่อยสุดเลข4คู่ซึ่งเขา
อืม
หาเด้อ
ล่างพร้อมเลขล่างพร้อม
ปาดตัว
ไม่บรรทัด
ปูเฮ็ดให้เบิ่งกันเป็น
เนี่ยตีเส้นมานะ
ปูตีเส้นให้ดูเป็นจ่าๆเลยมึง <laughs> ปูว่าเปล่าก้อนหมูเด้อปู
<laughs> ปาดตัว
บ่เฝ้าเถอะบ่เฝ้า
จะไปฟ้าอะไรเตี้ยว้ายเลขของแท้เนาะ
อืมปวดนะเมื่อไม่บรรทัดปูรถ
บ่ต้องไปหาไสเนาะปูเนาะ
บ่เนี่ย
ที่นี่ที่เดียวจบ
เดี๋ยวจบโลด
FC สิบ่ฝากไม่ซื้อไม้บรรทัดมาให้ปูบ่เนาะ
มันออกมานี่ปั๊บนี่มันขายออกมานี่อื่นนี่ก็ได้รถเดียวเดียว
โอ้
โอ้
มักที่เส้นเนาะปูสาธุ
สั่ง โอ้ ผมก็ว่าอยู่
ปูก็มักใส่ปากกาลายสีมาให้
ขั้นเลข คำนวณน่ะ
อืม มันสิยากบ่
บ่ได้ยากจักเม็ดเด้
สีดำก็มีดีปูติ๊ก
ถ้ามันออกเบื่อนี่ก็เข้าอีกแล้วปูเนาะปู
เอาอีกแล้ว
โอ้ยมันสิน่านออกแท้เนาะ
แก่มือบอกไว้
จะได้แก้มือ
อ๋อไม่บรรทัดคู่ทำเลยอืม
ไม่
นะ
ใจยังให้ว่ามือพุ่นละเอียดเลยจะได้แก้ขึ้น
นั่นแหละ เลยแก้ขึ้นในวัดเอง
มันก็เลขกระดังคักเนาะปู ปูขีดให้ถือคัก
โอ้ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเลยมาให้
เอาไปเอา
วิ่ง6บ่ได้วิ่ง6วิ่ง7วิ่ง1บ่6กับ1
ไข่ล่มใส่ค่ะพี่น้อง FC วัดที่แล้ว
เพิ่นให้
95
60เพิ่นขีดเครื่องหมายถูก 60กับ 95 อย่าแม่นได้ทั้งบนทั้งล่างถ้า7มา74ใส่ว่าซั่นเด้
อืม ไม่แค่นั้น อืม
เกือบแม่น
นี่
73พี่น้องเอ้ยดู
ลบลีกดิ
อืม
ถ้า7ยังอยู่74เพิ่นว่า
อืม
ดูถ้ามัน73ทั้งบนทั้งล่างเลย
แยกให้ได้บัดเด้อ
ครับผม
โอ้ งวดนี้
มันนี่
แยกให้พร้อมปูว่า
แยก ทั้งเทิงกับทั้งใต้บ่ปู
เอ็งกับตารางเลย
ปูกับตาราง
อืม
เอา
เขียนเป๊ะอีกอ่ะ
ป้าโทษป้าโทษพี่น้องเอ้ย
อ่าเป๊ะมาแล้ว
มันคักบ่บาดนี้เอ้าเครื่องหมายถูกไปใส่
เอาไป
ก็ไม่ถูก
ปู
เครื่องไม้ถูกป่ะ
เครื่องหมายถูกไง เอา
เครื่องไม้ถูกป่ะ
ต้องเครื่องหมายถูกด้วย
มาอีกแล้ว
วงรถเบียง
เอาวงกันแล้วแต่ครับผม
อืมนั่น
ป้าโทษป้าโทษ
ครบสูตรเป๊ะไป
โอ้ยบาน
จื้อว่าบาทนี่ ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับผม อยากได้ของแท้ที่นี่ พี่น้องเอ้ย
วันนี้แยกให้พร้อม
ครับผม
แยกให้เลยบาน มีบนไม่ล่างมัน
ครับผม
ล่างก็อยู่หันละบนก็อยู่หันละ
บนล่างบนล่างเขียนให้เรียบร้อย
แต่ ถ้ากันพิจารณาว่าเอา
อืมใช่ร่มใส่ อืม
วิ่ง6วิ่ง7เลขวิ่งนี่เขามัดปีมัดศาสตร์ได้พี่น้องเด้อเขาตลอดปี นะครับเนาะตาวังหันกะเก้าหาเขาเต็มๆสูตรวิ่งล่างเพิ่น
มาล่างความมาเอง
ครับผมตางวดนี้4คู่คือเก่า
วันนี้เสนอบนพร้อม
อืม
เสียหายข้างบนพร้อมว่าหันได้
อืม
มันล่าง
ขั้น7 มา74ว่าซั่นเด้อพี่น้องบนเนาะ
มันรอ75โอ้73ตัว
ครับผม งวดนี้ปูแยกให้เลย หมุนหงิด ให้ล่างครับผมสอง
นั่งด้วยเลย
วิ่งหกวิ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งติดมาปู
หนึ่งเรื่อง6กับ1
วิ่ง6กับ1เน้นเนาะ
จับกูมานี่ไป1 1เก้าเลย
19
คัน6สิมานี่เป็น6 6 8
ค่า1มากกับ19ค่า6มากกับ68จังสิบ่ปู เน้นล่าง
ก็ เล่นบนนี่คือ25บ่
25วงกลมเน้นเป็นพิเศษ25
เน้นบน
25แน่นอนล่ะ
แน่นอนเลยมันปู
เอาแม่คันหมด คันมันบ่นั่นอันนั้นซะแล้ว
คันบ่ออกซะนะ
บ่คันคือว่าคันมันบ่ไปตำเลขเขาซะแล้วว่า
โอ
โอ้
คันบ่เจอเลขดัง
เออจังเจอไปเจอเลขดังกับ25
คันบ่เจอปะทะกับเลขดัง
แต่เบิ่งเด้อ แต่เราเลขดังเขามากันใช้25
อืม
24เลย ว่าขายเลยเหรอ
สอง 25 24บน แต่ว่าเน้นก็คือปูวงกลมให้คือ25ถ้าเบิ่งมันสิอัดก่อนพี่น้อง ปูว่า
<laughs> มันจะอันมันสิไปตามเขาบ่
อ้าวมันสิตามบ่ตามเลขดังเพิ่นบ่ว่าซั่นเด้อ
ตามเลขดังบ่
เนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยงวดว่าหันเข้าเต็มๆครับบ่ได้กลับจักเม็ดพี่น้องเอ้ย
อืม สำหรับค่ายร่มไทรเนาะค่ะพี่น้อง
งวดนี้ก็มี4คู่คือกัน
วันที่16/11/64
เอาพี่น้องตามนั้นเด้อเพิ่น16 วงกลมเมืองเกิงนะ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าบวงถึงมาเอง
โอ้19ครับผมวิ่ง19กับ68ครับ เน้นล่าง
อืมอันนี้ล่าง
ครับผม ปูว่าสองหาถ้าเบิ่งมันสิ เจอเลขดังเขาว่าซั่นเด้อเพิ่นว่า
อืม
สูตรคำนวณของปูมาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
ขายเลขดังตามเลขดังเท่าไหร่นะ25
ตามทางแม่นบ่ปู
25 24กำแน่
ตามแท้ติ เปล่าหยิบกวนหมูมันสิเต็ม
เอาไปก้อนหมูรอดผู้ใดซื้อได้ก็ได้ละ
ฟ้าวก่อน
คือเขาหาเก้าเก้าหานั่นละ
ผู้ใดได้ก่อนหมู่ก็ได้ติ ก่อนมันสิอั้นก่อนสิเจอเลขดังเนาะปู
เดี๋ยวเลขดังล่ะ มันก็ไม่ได้ตั้งแต่ อันใบลอตเตอรี่นั่นล่ะ6ใบนั่นก็
มันแม่นเอาก่อนเขาสิมาหาขายบ่แม่นบ่ปู
เมื่อแล้วเห็นเขามาขายอยู่มันบ่มีผู้บ่ายผู้เบิ่งเนี่ยเอานี่เด้สิ
โอ้ มันมาขายศาลาหน่อย
นี่เด้อเตี้ย <laughs> งวดนี้ก็
เอาทั้ง
ในใจปูว่าอยากให้มันออกมื้ออื่นนี่เด้พี่น้องเอ้ย
อืม แคปภาพแคปภาพแคปภาพ
แต่ว่ามื้อนี้ว่าแต่วันที่2นึงแอดมินเดินทางมาเนาะ
โอ้ ก็โคตรกระเลียเลย
พอดีมาธุระ
มา
มาธุระปูก็เลยโอ้ยแวะหาปูก่อนไปมาคิดฮอดหลาย
มา มาธุระเลยแวะมาปูคำนวณแบบสดๆให้เลย
เออแมนแมนแมน
บ่ได้เฮ็ดยากจักเม็ด
บ่ทันแล้วอยู่
เออ
มาแล้ว
จับจูดได้เด้อพี่น้องปูบ่ได้นั่นอยู่ แต่ว่าก็คือแม่นยำ
แม่นยำ
มีตัวเดียวมีชุดเดียวแค่นี้
อืม
เดียวนั่นละ
ครับผมบ่มีอีกบ่มีอีก
น้ำรอดบนล่าง
ครับผม ปูแยก
ผู้ใดมาบนก็บนนั่นคือเฮ็ดให้นั่นล่ะผู้ใดมาล่างก็มาล่างนี่ล่ะ
หาหยิบ
อาจารย์มาแน่มาเอง
หาหยิบไปก่อน
อยู่ไว้กันตัว
ก่อนสิเต็มสิอันก่อน
ก่อนจะเต็มสิอัน
เพิ่ม เติมกองกฐินไปอีกกันปูจังสีใหญ่ๆ
โอ้ตัวไปฟังทิ้งอีกแล้วต้น
มหาเฮงเพราะว่าวันที่อย่างนี้ข่าววันที่7เนาะปู มหาเฮงก็เพิ่มเติมกับพี่น้อง FC อีกกันหนึ่งทำบุญน้ำปูเฮา
นั่นแหละมันก็ได้อยู่ซั่นแหล้ว
ทำบุญกองกฐินมหาเฮงเพิ่มเติม
เจริญเจริญ
เอานะครับเนาะ
วัดปูใหญ่สาธุค่ะ
เจริญเจริญเจริญ
เยี่ยม
95เต็ม
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเนาะครับเนาะขอให้มีโชคมีหมาน
หาไว้รถไปลอตเตอรี่19 91
โอ้
19 91เนาะปู
บักโควิดมัน
โอ้
สิเข้าแล้วบักโควิด
โอ้
<laughs> โอ้
โควิด
มันสิออกนะปู
มันอยู่ออกบักโควิดนี่แหละ
ป้า
ออกดูนี่เนาะปูเนาะ
ออกโควิด19นี่
199
บ่ไปไสละเตี้ย
มันจะสังเกตมึงเลยแล้วแรกมันบ่ได้มีครูเพื่อครูเด้
สิวนอยู่นี่ ค่ะปู
มีแต่ครูกับเกียรติเด้
ครูกับขีด
ในสบายไม่ได้ขีดกับเกียรติกันนะ
ครับ
37มันไปเกียรติ 95ไปเกียรติมันก็สังเกตของฉันหมด
อืม
นำมึงรถห้อง
หยิบไว้ก่อนใคร
อืมแม่น
ไม่งั้นท่านจะเสียใจทีหลัง
อืม
เจ็ดนี่ บ่มีที่ท่านจับได้นี่
ครับ
ท่านมีที่จับได้
มันสิมาอีกบ่ปู
ถ้ามันสิมาบอกว่าถึงเดี๋ยวลาบ
อืม
ถ้าจะไม่เจ็ดได้ ก็คือว่า7 9รถ
อืม
โอ้เพิ่มเติม
เพิ่มเติม
ขั้นเจ็ดมาเจ็ดเก่าใส่เลย
7 9ได้เลย
อืม
อืม
แต่มันมา
ขั้นเจ็ดมาเจ็ดเก่าใส่เลยพี่น้อง
ก็ขอว่า1กับ6นี่มาแล้ว
อืม
1กับ6
เอาตามนั้นได้อพี่น้องเด้อฟังมันคักๆขั้นมันเจ็ดมาก็คือ
เนี่ยก็หาใส่เจ็ดอยู่นั่นว่าให้ไหน
ตาม
อืม
นั่นสิมาเอียดเลยวนเจ็ดเนี่ย
เนาะหลายงวดแล้วนี่ปู
เจอมามันลบไปลบมาอยู่เจ็ด
ครับผม
พอจะบอกเลยเนี่ยขันไปเจ็ดก็หาที่ลบมาแล้วมาบนไปล่างรอนี่แหละ ลบไปลบมาอย่างนี้แหละ ก็ที่นี่เนี่ยก็อยากให้หาเองไปรัดหาไว้เยอะ19ก็
จ้าปู
ขั้นเจ็ดมากก็คือต่ำใส่เจ็ดเจ้าเลยพี่น้อง
หาไว้ หาใบไปลอตเตอรี่
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือปูเน้น
อืม
19นะครับเนาะ19แค่นั้น เนาะครับเราตามนั้นได้ครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ
เอ้าปูคือว่า6แต่ว่าเป็น19บ่คือเขียนผิด
บ่
เฮ้ย
19ปู ตัวที่แรกตัวนี้
ตัวนี้
ตัวซึ่ง
บ่ตัววงกลม
ตัววงกลม
1 19
19หรือ16ปู
16ต้นโอ้19ต้น
อ๋อ19จ้าปู
ตัว68
โอ้
ค่ะชัดแจ๋วค่ะได้
6กับ1
จ้า
ครับ
หันหกมาสิเป็น68เลย
ถ้า6มา68 ถ้า7มาคือ79
กลาง
19มันสินำมาอีกว่าเจ็บเสียงเซียมซี่น้ำปูใหญ่ไอ้19งวดที่แล้วเจ็บเป็นเสียงเซียมซี่
นั่นล่ะแล้ว
นำมาอีกว่ามันเดินกันนำอยู่ได้ปู
งวดว่า
เจ็บติดแบบคว้ามัน
เพิ่นให้19โคโล
บนนี่ คือ25งามที่สุดเลย
งามที่สุดเนาะปู
อืม
แต่ค่ะ
โอ้
25 24
ครับผม โอ้ยมีซ้ำอย่างนี้เนาะปูเนาะเลขน้อยสุดปานนี้กันยังสิอย่าไปคิดหลายเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งหาฝันได้หรือว่ามาตรงกับเลขดังก็สิหาบ่ได้ มิฉะนั้นเฮาหาไว้ก่อนไข่นะครับเนาะ นี่ก็คือแนวทางจาก ปูร่มไทรนะครับเด้อ
ใช่ครับแต่ผมใส่ไง
เขาเต็มๆพี่น้องเอ้ยว่ากันพี่น้องบ่ได้กลับจักเม็ด อันนี้ก็หวังว่าคือสิบ่ได้กลับคือกัน
โอ้นั่น
เนาะครับเนาะ
ก็มานั่น
เอาเนาะครับเนาะตามนั้นได้อครับเด้อสำหรับแนวทางจากปูค่ายร่มไทรเฮา
ได้มาสดๆร้อน
นะครับได้มาสดๆร้อนๆ
ๆตีเสียงยังมึง
ไป ไผมักไผชอบตัวไหนก็ตั้งพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะใจ
ยังว่าท่านแล้วอยู่เว้ย
<laughs> เออนะครับเนาะแอดมินมาแบบ
ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบเลยพี่น้องเอ้ยปูกับเฮ็ดให้ฟ้าแลบคือกัน
แล้วจุดนี้กันแล้ว
พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครั
ค่ะ
บ